สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
โดนแล้ว ทักษิณด่ายับ ประยุทธ์เป็นนายกอะไร Work from Home เป็นผมจะซื้อชุด PPE ลงไปเยี่ยมเลย ทักษิณชี้ประเทศไทยล้าหลังมาก ตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลง วันนี้ขอให้ทหารเป็นคนสุดท้ายที่จะบริหารประเทศ ต้องยอมรับว่าพวกคุณล้าหลังเกินกว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำตรงนี้ งง วิกฤตโควิดทหารไปไหนหมด นายก Work from Home เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์เพจ Room 44 ในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 72 ปี โดยตอบคำถามที่ว่าพี่โทนี่ไปได้ทุกประเทศทั่วโลก แต่มาประเทศไทยไม่ได้ รู้สึกอย่างไร ว่าเราก็รู้อยู่ เฉยๆวันนี้ แต่ยังไงผมก็กลับ เพราะผมก็ยังรักพี่น้องชาวไทย และยังห่วงใยประเทศไทยอยู่ ผมก็ยังอยากไปกราบคนที่ผมรัก และเคารพอยู่เสมอ ผมไปกราบแผ่นดินเกิด ที่สุดคือเลี้ยงหลาน ถ้าแข็งแรงก็เลี้ยงเหลนนายทักษิณกล่าวต่อว่า หากมองย้อนกลับไป ประเทศไทยตอนนี้ล้าหลังมาก ทั้งที่เราควรจะไปไกลกว่านี้เยอะ เราตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงของโลก ทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและการเมือง เทคโนโลยี ความรู้ทางเทคโนโลยีโดยเฉลี่ยต่ำมาก วิธีคิดของเรายังอยู่ในโลกยุคที่2 คือคิดองค์รวมไม่เป็น คิดแบบโบราณ คิดแบบทหาร วันนี้ทหารขอให้เป็นคนสุดท้ายนะ ที่จะบริหารประเทศ ต้องยอมรับว่าพวกคุณล้าหลังเกินกว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำตรงนี้ ระบบสาธารณสุขพื้นฐานเดิมทีเดียวดีมากเลย แต่คนป่วยโควิดเราบริหารได้แย่มาก วันนี้เตียงไม่พอแล้ว เตียงที่เหลือคือโรงพยาบาลสนาม วันนี้ผมก็ยังงง ทหารไปไหนหมด แต่ก่อนผมเป็นพลเรือนใช้ทหาร แต่วันนี้ทหารไม่กล้าใช้ทหาร ทหารอุปกรณ์เยอะ งบประมาณก็มี ทำไมเพิ่งเอาออกมาใช้ วันนี้ถ้าเป็นผมพรึบหมดวันนี้ทรัพยากรสาธารณสุขขาด วันนี้ต้องเอาทรัพยากรที่มีอยู่กระจัดกระจายมาใช้ให้มันพอ ถ้าเป็นผมเอาเงินเดือนที่บริจาค 3 เดือน ไปซื้อชุด PPE ลงไปเยี่ยมเลย รับรองตื่นวิ่งกันแน่ วันนี้ท่าน Work from Home อะไรวะ เป็นนายก Work from Home การเป็นนายกรู้จักคนเยอะ หรือท่านไม่พูดกับใครก็ไม่รู้ ยกหูเลย ท่านไบเดน ผมประยุทธ์นะ วัคซีนผมไม่พอส่งมาก่อนได้ไหม ขอหน่อยเถอะ ท่านปูตินขอมาก่อน ทำใบสั่งซื้อภายหลัง วันนี้เป็นวิกฤต อย่าใช้วิธีปกติแก้ปัญหา ไวรัสวิ่ง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณวิ่ง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อไหร่จะตามทัน นายทักษิณกล่าว เมื่อถามถึงวิธีที่พี่โทนี่จะกลับบ้าน นายทักษิณกล่าวว่าพี่โทนี่ต้องไปถามคุณทักษิณว่าจับยามสามตาที่เมืองไทยปลอดภัยไหม เขาจะล่อเอาหรือเปล่า รันเวย์เคลียร์หรือยัง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากนิวทีวี
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ